ครับวันนี้นะครับ จะมาแนะนำนะครับวิธีปลูกต้นกล้วยนะครับ ให้ ได้ผลนะครับ ลูกดกนะครับ เครือใหญ่นะครับ นี่คือนะครับผลผลิตนะครับกล้วยหอมนะครับ มาดูนะครับ วิธีการปลูกนะครับ ปลูกยังไงให้ได้กล้วยนะครับ หวีใหญ่นะครับ ลูกดกนะครับ เชิญท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะครับ
แมวเลียน้ำพ่อ
ครับ ดูนะครับวิธี เราเตรียมหลุมครับ เตรียมหลุมครับความลึกนะครับประมาณ50เซนนะครับ เรา เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วก็ ใส่ ปุ๋ยลงไปนะครับ ลอง
มันคืออะไรนะ
ครับ
คืออะไรนะ
ปุ๋ยครับนี่คือ น้ำหมักนะครับ น้ำหมักนะครับเรา ลองก้นหลุมนะครับ
อุ้ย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 
ครับหลังจากนั้นเราก็ คลุกนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับ เป็นการ ลองก้นหลุมนะครับลองก้นหลุม นะครับนี่คือนะครับพันธุ์กล้วยนะครับ พันธุ์กล้วย หอมทองนะครับ
ถูกตา
ง่ายๆนะครับวิธีปลูกนะครับง่ายๆยากแค่นี้นะครับ
ถูกกระดูกหรือเปล่า
เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำรดนะครับ เสร็จนะครับ นี่คือนะครับขั้นตอนนะครับที่ปลูก นะครับรับรองนะครับ ได้ผลลูกดก โตไว นะครับ ผลใหญ่นะครับ สุดยอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำ สาระดีนะครับการปลูกกล้วยหอมนะครับ เคล็ดลับนะครับจะให้ กล้วยนะครับ ได้ผลนะครับ เครือใหญ่นะครับ ก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ